นี่ครับไฮโซ happening
วันนี้เป็นคุณปาลาวีค่ะ
<laughs> นะครับ
จะต้อง ไฮโซ happening
นางมีท่าของนาง
เอ ออุ้ยวันก่อนลืมให้นางทำเนอะในงานแต่งงานเนอะ
นะครับ ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
อัดวิดีโอไว้อย่างเดียวก็มันไม่ได้มีอะไรเลย เดี๋ยวถ้าใครอยากดูผมจะส่งให้ดูได้
เอามา อย่าสิ
อย่าละ
Tower Bridge กันดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีโซนใหม่ที่ทำเป็นพื้นกระจกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้แบบดึงดูดให้มาเที่ยวกันมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้อัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities กันค่ะ มากันที่คนนี้เลยนะคะ คุณมิกณัฐกรชุนหวันนะคะ วันนี้เขาจะมารำลึกถึงอดีตของเขานะคะ ที่เป็นนักดนตรีค่ะ เพราะความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องตั้งแต่ยังเด็กนะคะทำให้คุณมิกณัฐกรชุนหวันและเพื่อนๆ ตั้งวงดนตรีและฝึกซ้อมกันทุกวันจนคุณพ่อ ปรากรมศักดิ์ชุนหวันลงทุนทำห้องซ้อมดนตรีให้ที่บ้านเลยนะคะแต่ความฝันก็ต้องเลือนรางไปนะคะเพราะว่าเมื่อโตขึ้นเพื่อนๆในวงก็ต่างแยกย้ายกันเป็นเรียนต่อบ้างทำธุรกิจบ้าง การเล่นดนตรีจึงกลายเป็นเพียงงานอดิเรกเวลาที่พวกเขารวมตัวกันเท่านั้นละค่ะ
จริงมิกเล่นกีตาร์แต่ประมาณสิบสาม แต่ว่า ก็เมื่อก่อนเหมือนแบบคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะตอนเด็กๆก็ตอนนั้นผมเล่นกีตาร์ครับแล้วก็พอดีว่าเพื่อนสนิทผมทุกคนเขาก็จะเล่นกันมันก็เลยทำให้แบบ มันก็เลยทำให้แบบผมอยากเล่นขึ้นเรื่อยๆพอมันมีกลองเนี่ยนะครับมันมันไม่สามารถไว้ในบ้านได้แล้วเพราะว่ามัน หนวกหูคนอื่นเขามากใช่ก็เลยต้องแบบหาที่เก็บเสียงอะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเล่นเพลงที่แต่งกันเองมากกว่าเพราะมันเพราะว่า ใช่เพราะว่ามันมันก็จะ เพราะเพลงอื่นพอเราไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยมันก็จะจำไม่ได้แล้วแต่พอเพลงเราแต่งเองเราก็เลยจำได้ตลอดเนี่ยครับก็สองสามเพลงอะไรเงี้ยครับว่าตอนนั้นก็เล่นเป็นวงกับเพื่อนกับเพื่อนทุกคนนะครับก็ตอนเด็กๆก็มีมีงานเล็กๆอะครับเหมือนเมื่อก่อนผมอยู่ภูเก็ตเงี้ยก็มีไปเล่นในเมืองบ้างหรือว่าเล่นโชว์ที่โรงเรียนอะไรครับพอเหมือนเพื่อนเพื่อนเรียนจบกันเขาก็แบบไปทำงานอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่เล่นกีตาร์ผมคนเดียวแล้วครับเพราะว่าเมื่อก่อนยังเล่นไฟฟ้ากับเพื่อนในวงเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็แบบเหลือแค่เล่นไปร้องไปเรื่อยๆเปื่อยคนเดียวครับ
ค่ะ ก็หวังว่าจะรวมแบนด์ขึ้นมากับเพื่อนๆได้อีกครั้งนะคะ